วันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูการแก้ปัญหานะครับ ตัวเครื่องซักผ้านะครับที่มี น้ำอุดตันนะครับ เวลาเราปล่อยน้ำแล้วมันไม่ออกนะครับ อันนี้ผม แก้ปัญหาที่มันถอดฝาไม่ออกนะครับ ถอดตัวปั่นนี่ไม่ออกเห็นไหมครับ ผมเอาน็อตปักไว้เนี่ย นะครับ ดึงยังไงมันก็ดึงไม่ออกนะครับ คือมันมีน็อตตัวเดียวตรงกลางใช่ไหมครับ แล้วก็พยายามดึงออกมันก็ไม่ออกนะครับ ผมก็เลยแก้ปัญหาโดยการที่ เอาไอ้เจ้า น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ มาใส่เลยนะครับ ผลปรากฏว่าได้ผลค่อนข้างดีเลยนะครับ ดู พวก ที่มันอุดตันอยู่มันเดือดเดือดเดือดขึ้นมาเลยนะครับ พวกนี้นะครับ เราปั่นเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาน้ำนะครับ ปล่อยเข้าไปนะครับ เพื่อล้างนะครับ แล้วก็เปิดนะครับ จากซักเป็นปล่อยน้ำทิ้งนะครับ ปล่อยน้ำทิ้งแล้วน้ำก็จะไหลออกมานะครับ จากที่มันอุดตันนะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูครับเพื่อนๆ วิธีนี้สำหรับใครที่ หาลองหลายวิธีแล้วไม่ได้นะครับ